ใครมันจะสนใครมันจะเลี้ยงก็เลี้ยงไม่มีใครเลี้ยงเนี่ยให้หมาที่ไหนเลี้ยงก็ได้
เอ็งพูดอะไรออกมารู้ตัวมั้งไหมนางทัศน์
รู้สิแม่ทำไมหนูจะไม่รู้แค่ทุกวันนี้เนี่ยฉันต้องเลี้ยงมันเนี่ยมีที่ให้มันซุกหัวนอน มันจะกินมันจะอยู่ยังไงก็เรื่องของมันนี่แม่ ค่ะ
แม่ผมกลับมาแล้ว สวัสดีค่ะแม่
ไอ้ก้า มันกลับมาแล้วเหรอวะ ไปเอาเหล้าให้แม่หน่อยป่ะ อืม
แต่มันหมดแล้วนะแม่
เฮ้ย หมดแล้วเองก็ไปซื้อสิวะไปไปรีบรีบไปไป
แม่ครับผมว่าแม่เข้าไปพักในบ้านก่อนนะครับวันนี้แม่กินเยอะแล้วนะ
อืม เฮ้ย ข้าบอกว่าให้ไปซื้อก็ไปซื้อสิวะ ไปพูดจาชักช้าอยู่นั่นแหละ โอ้ย
แล้วเงินล่ะแม่
อืม <laughs> เออนั่นดิวะว่าแต่เองอะมีให้ข้ายืมป่ะวะข้ายืมซื้อเหล้าเลย
ไม่มีอ่ะแม่
โอ้ย ไม่มีเองก็เข้าไปในบ้านเลยไปเอาที่ยายมานู่นไปไปไป
แต่ยายก็ไม่ค่อยมีเงินเหมือนกันนะแม่
โอ้ย ข้าบอกให้ไปเอาที่ยายก็ไปเอาซิ เฮ้ยเสียเวลา
แต่ผมมีการบ้านต้องทำนะแม่
เอ็งจะมาตั้งใจเรียนอะไรนักหนาวะ จบไปเนี่ยเอ็งก็ไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่ดี
ก็เพราะเองคิดแบบนี้ไง เองถึงได้จมปักอยู่อย่างนี้ไง
บ่นบ่นบ่นแล้วแม่ แม่มาก็ดีละ ฉันขอเงินแม่ให้กาไปซื้อเหล้าให้ฉันหน่อย
อะไรวะข้าเห็นเองกินมาทั้งวันแล้วนะเว้ยน่าจะพอได้แล้วนะเหล้าเนี่ย
มาเอาเนาะ อีกขวดเดียวนะ ขวดเดียว อืมอืม อืมอืม อืม อืม
ทำการบ้านเหรอลูก
ครับ ยายครับทำไมแม่ถึงติดแล้วก็ชอบกินเหล้าแบบนี้ล่ะครับ
แม่เองน่ะยังคงทำใจไม่ได้ที่พ่อเองไปมีเมียใหม่ หลังจากคลอดเองอ่ะก็กินแต่เหล้าไม่ทำการทำงานอะไรเลยจนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนน่ะ ทำไมยายจะไม่เตือนก้าเอ้ยข้าน่ะทั้งเตือนทั้งด่าแต่แม่เองอ่ะเกินเยียวยาแล้ว
อืม อืม ไอ้ก้า ไปซื้อเหล้ามาให้ข้าหน่อยอืม อืม อืม
นางทัศน์
อืม
นี่มันดึกมันดื่นแล้วนะแกอย่าให้ไอ้ก้าออกไปได้ยังไงไอ้ก้ามันต้องทำการบ้าน
ไม่เป็นไรแม่ ร้านมันอยู่แค่นี้เอง มันไปได้ อืมอืม
แต่ดูท่าทางแล้วแม่ไม่ไหวแล้วนะ
ใคร ไปไม่ไหววะ <laughs> ข้านะยังได้เยอะเว้ย อืม
แม่ แม่
อืม หมด อืม นี่ก็หมด หมดหมด ทำไมมันหมดเร็วอย่างนี้วะเนี่ย ต้องเอาตังค์ไหนไปซื้อวะ อืม อืม โอ้ย โอ้ เนื้อทั้งตัว เหลืออยู่ยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยนะ โอ้ยทัดเอ้ย จะไปซื้อยังไงล่ะวะเนี่ย คิดออกแล้ว อืม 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 โห ไอ้ก้ามันเก็บเงินได้มากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย อืม อะไรวะเนี่ย เงินเก็บไว้เรียนต่อ โอ้ย กูจะอ้วกแหละ มึงอะเหรอ จบมาก็เป็นลูกจ้างเขาอยู่ดีเหมือนกูเมื่อก่อนไง
นางทัศน์ทำอะไรของเองน่ะ นี่มันเงินเก็บของเจ้าทัศน์มันนะ อย่าบอกนะว่าจะเอาไปซื้อเหล้าไม่ได้นะเว้ย
โอ้โหแม่ ฉันเอาไปนิดหน่อยเองจะเป็นอะไรไปล่ะ
ผานเงินเก็บลูก เอาไปซื้อเหล้านางทัศน์คิดได้ยังไง ฮะและเงินที่ผัวเองให้มาเลี้ยงลูกน่ะมันไปไหนหมด
เงินแค่นี้มันจะไปพอยาไส้อะไรเหรอแม่ไม่กี่วันมันก็หมดแล้ว
มันจะไม่พอได้ยังไงถ้าเองไม่เอาไปซื้อเหล้าหมดอะไรลดได้ก็ลดซะดีกว่าไหมนางทัศน์มาช่วยข้าดูแลลูกช่วยข้าทำงานบ้านช่วยข้าขายขนมดีกว่าไหม
อะไรกันนักหนาแม่ฉันเอาเงินมาแค่เนี้ยมันเทียบไม่ได้กับที่ฉันเลี้ยงดูมันแล้วก็อุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือนหรอกแม่
โอ้ยเองกล้าพูดเหรอว่าเองเลี้ยงดูมันน่ะข้านี่มั้งต่างหากที่เลี้ยงดูมันตอนนี้
ใครมันจะสนใครมันจะเลี้ยงก็เลี้ยงไม่มีใครเลี้ยงเนี่ยให้หมาที่ไหนเลี้ยงก็ได้
เองพูดอะไรออกมารู้ตัวมั้งไหมนางทัศน์
รู้สิแม่ทำไมหนูจะไม่รู้แค่ทุกวันนี้เนี่ยฉันต้องเลี้ยงมันเนี่ยมีที่ให้มันซุกหัวนอน มันจะกินมันจะอยู่ยังไงก็เรื่องของมันนี่แม่ ก้า
โธ่เอ๋ยก้าไม่ต้องร้องสิลูก
ยายครับแม่ไม่รักผมเลยใช่ไหม
อย่าพูดแบบนั้นสิแค่ตอนนี้แม่เขาอารมณ์ไม่ดีอะลูก
ยายครับต่อไปนี้ผมจะได้เรียนอีกไหมเพราะเงินที่ผมเก็บเอาไว้แม่เอาไปหมดแล้ว
ได้เรียนสิลูก เดี๋ยวยายจะส่งก้าเรียนเองและยายจะส่งก้าไปอยู่กับลุงที่กรุงเทพเพราะอยู่ตรงนี้ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
แต่ผมไม่อยากไปนี่ครับยายผมคิดถึงยายเป็นห่วงแม่
ยายคิดไม่ผิดหรอกที่จะให้ก้าออกไปจากตรงนี้นะ
ถ้าอย่างนั้นผมสัญญานะครับผมจะตั้งใจเรียนเอาความสำเร็จกลับมาให้ยายและแม่
โอ้ยเป็นคนดีจริงๆเลยลูกหลานยาย
อืม อืม
โอ้ยนางทัศน์ไม่ไหวก็ไปหลับไปนอนซะ
อืม
กินตั้งแต่ค่ำยันเช้ากินตั้งแต่เช้ายันค่ำเองเลิกกินได้ไหมวะเนี่ยไอ้เหล้าเนี่ยฮึ
อืม โอ้ย แม่ มันเป็นอย่างฉันนะแม่ไม่รู้หรอกอืม
ฉันเป็นยังไง
อืม ชีวิตของฉัน เป็นอะไรวะ มีผัวผัวก็ไม่มีเมียใหม่ มีลูกลูกก็ทิ้งไป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีเนี่ย ก็มีน้ำเมาเนี่ยแหละแม่ที่มันช่วยเยียวยาชีวิตฉัน
เป็นข้ออ้างของคนหรือเปล่าวะ
อืมอืม แม่พูดอย่างเงี้ย ไม่คุยกับแม่แล้วอืมฉันไปหาเหล้ากินดีกว่าเอ้ยอืม
แม่ครับแม่
เจ้าก้า
อืม อืม เอกก็
แม่ แม่ครับ
ใช่เจ้าก้าไหมเนี่ย
ครับผมเอง แต่เราอย่าเพิ่งพูดอะไรกันเลยเลยครับ รีบพาแม่ไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าครับ
ไปไปไปดี
ปวดหัว
แม่ แม่ตื่นแล้วเหรอครับ
ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไอ้ก้าแล้วเอ็งกลับมาทำไม
ผมกับยาย เราสองคนยังติดต่อกันตลอดนะครับแม่ แล้วก็เมื่ออาทิตย์ก่อน ยายโทรมาบอกผมว่าแม่ไปหาหมอมาครับ แล้วหมอก็ตรวจพบว่า แม่เป็นมะเร็งตับ อะไรนะครับยาย แม่เป็นมะเร็งตับระยะแรก ได้ครับได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผม รีบเคลียร์งานทางนี้แล้วก็เดี๋ยวรีบกลับไปครับยาย ครับ ครับได้ครับ แม่
แม่นะแม่ ไปบอกคนอื่นทำไมก็ไม่รู้
แม่ แม่ก็รู้ว่าตัวเองเป็นโรคร้ายอ่ะ แม่ก็ยังคงกินเหล้าอยู่ตลอดแบบนี้อะครับ
ไอ้ก้า สรุปว่าเองเนี่ยเป็นลูกข้า หรือเป็นพ่อข้ากันแน่วะถึงได้สั่งสอนข้าขนาดเนี้ย
ที่ผมบอกผมเตือนน่ะ เป็นเพราะว่าผมหวังดีนะครับแม่
เก็บความหวังดีของเองไว้เถอะ ข้าไม่ต้องการหรอก
ถึงแม่จะไม่ต้องการความหวังดีจากผม แต่ผมยังต้องการแม่อยู่นะครับ แม่รู้ไหม ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ที่ผมไม่ได้เจอกับแม่เนี่ย ผมคิดถึงแม่มากแค่ไหน ไม่มีเลยสักครั้งนะครับ ที่ผมจะไม่คิดถึงแม่กับยาย ที่ผมมีทุกวันนี้ได้อะ ก็เพราะว่าผมมีแม่กับยายคอยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน จนผมประสบความสำเร็จ แม่ครับ ผมไม่อยากเสียแม่ไปนะครับ ผมไม่อยากให้แม่ต้องตาย ผมอยากอยู่กับแม่ไปนานๆนะครับ
ออก้า เอ็งไม่โกรธแม่เหรอ ที่แม่ทำกับเอ็งสารพัด ข้าก็ไม่เคยเลี้ยงดูเอ็ง
ผมไม่เคยโกรธแม่เลยครับ จะให้ผมโกรธแม่ตัวเองได้ยังไง ถึงแม่จะไม่เคยเลี้ยงดูผม แต่แม่ก็อุ้มท้องผมมาตั้งเก้าเดือนนะครับ อืม อีกอย่างหนึ่ง แม่จะว่าอะไรไหมถ้า ผมจะขออะไรแม่สักอย่างหนึ่งอะครับ
อะไรล่ะ
ตั้งแต่ผมเกิดมา ผมยังไม่เคยได้ของขวัญอะไรจากแม่เลย แต่แล้วก็อีกไม่กี่เดือนก็วันเกิดผมแล้วครับแม่ ผมเลยอยากจะขอให้แม่ เลิกเหล้าเป็นของขวัญวันเกิดให้ผมได้ไหมครับ คือ ผมไม่เคยขออะไรแม่เลยอะครับ ครั้งนี้ผมขอนะครับแม่ แล้ว ผมสัญญาว่า ผมจะกลับมาดูแลแม่เองนะครับ
แม่จะพยายามก็แล้วกันนะ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกเจ้าก้า
จริงนะครับแม่ แม่รู้ไหม ที่ผมขอให้แม่เลิกเหล้าอ่ะ มันก็ไม่ได้ดีสำหรับผมหรอกนะ แต่มันดีสำหรับแม่นะครับ ผมรักแม่นะ
ต่อไปอ่ะฉันไม่ต้องพึ่งแกอีกแล้วนะ ลาขาดกันไปเลยนะ